ฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะฮะ คู่ที่น้าแมวหยิบมาพูดถึงครับ เที่ยงคืนครึ่งนะฮะ อตาลันตาเจอกับซาซูโอโลอตาลันตาไม้กั้นนี่ 1.5 เมตรเลยนะฮะ ต้องยิง 2 ประตูฮะพวกเขาเป็นที่ 4 ฮะ ก็ ต้องการรักษาพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเอาไว้นะฮะ มีโรม่าจ่ออยู่ข้างหลังครับ อตาลันตานี่บอกเลยครับว่าโหดมาก 8 เกมก่อนที่โควิด -19 จะมาฮะชนะ 7 เสมอ 1 ไม่แพ้ใครเลยครับ แล้วมีนัดโหดๆอย่างเช่นการบุกยิงโตริโน่ 7-0 บุกชนะเลเช่ 7-2 กับบาเลนเซียนี่ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะฮะยิง 4-0 แล้วก็4 4-1 แล้วก็ 4-3 โหดมากนะฮะ โจซิป อิลิซิต ลุยส์ มูเรียล ดูวานซาปาตา อเลฮันโดโกเมส พวกนี้ฮะช่วยกันยิงดีเหลือเกิน ขณะที่ซาซัวโลไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะฮะ อยู่อันดับ 11 มี 32 แต้ม เหนือโซนตกชั้น 7 แต้มนะ ก็ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ความจริงจังอยู่ที่อตาลันตาครับ เข้าวินแน่ครับ เกมรุกดุเหลือเกิน ก็ น่าจะมี 2 ประตูเป็นอย่างต่ำด้วยครับผม ฟันธงที่อตาลันตาครับ